โอเค สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเจอกันนะคะ แนะนำตัวกันสั้นๆ พี่ชื่อพี่อุ้มนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหิดล เอกภาษาอังกฤษสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่อง tense ในภาษาอังกฤษอยู่วิดีโอนี้ก็จะช่วยเราได้เนาะอ่ะ ก่อนอื่นเลย tense คืออะไร tense ก็คือไวยากรณ์นะคะ เหมือนในภาษาไทยเลย ที่เอาไว้ทำให้เราเนี่ยเขียนเรียบเรียงประโยครู้เรื่อง คุยกับคนอื่นเข้าใจได้ แค่นั้นเอง แล้วภาษาอังกฤษมีทั้งหมดเท่าไหร่ 12 12 tense นะ ตามที่เราเห็นเลข 12 ตัวใหญ่ ๆ ตรงนี้เลย แล้วจะจำยังไง ปัญหาคือตรงนี้เลย หลายๆ คนจำไม่ได้นะ 12 tense มีอะไรบ้าง ใช้ยังไงบ้าง พี่มีเทคนิคมาให้วันนี้ การที่เราจะจำ tense 12 tense เนี่ย ให้เราจินตนาการนะคะ ไม่ต้องท่องก็จำได้ จินตนาการไปเลยว่ามันคือโรงเรียนมัธยมปลายโรงเรียนหนึ่ง มัธยมปลายมีกี่ช่วงชั้น 3ม.4 ม.5 ม.6 ใช่ไหม tense ก็เหมือนกัน โรงเรียน tense ของเรานะคะ มี 3 ช่วงชั้นคือ past present และ future past present future อดีต ปัจจุบัน และอนาคต 3 ช่วงชั้น โอเค แล้วในโรงเรียน tense ของเราเนี่ย ก็มีกีฬาสีด้วยค่ะ โรงเรียนมัธยมปลายก็ต้องมีกีฬาสีใช่ไหม เป็นกิมมิคของโรงเรียน อ่ะ กีฬาสีนี้นะคะ แบ่งทั้งหมด 4 สี คือสี simple สี continuous สี perfect และสี perfect continuous 4 สีนะ 4 สี simple continuous perfect และ perfect continuous โอเค ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีจุดเด่นของเขาเอง จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละสีอยู่เนาะ ให้เราจินตนาการเวลาจัดขบวนพาเหรด ชีเลเดอร์ สแตนเชียร์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีสไตล์ของเขาอยู่ โอเค อ่ะ เรามาดูที่สีแรกช่วงชั้นที่ 1 กันเลย <coughs> ช่วงชั้นม.4 ก็คือ past ใช่ไหม past สี simple สี simple เนี่ย simple ในภาษาอังกฤษนะคะ simple แปลว่าความเรียบง่าย ความดั้งเดิม ไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรเขาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของ simple นะคะ คือความเรียบง่าย เขาจะมีแค่ประธานและกริยา จบ มีแค่ประธานและกริยาเท่านั้นค่ะ ส่วน past อดีต จุดเด่นของอดีตนะคะ คือ verb ช่องที่ 2เพราะฉะนั้น past simple ก็เลยจะมีแค่ประธานบวก verb ช่องที่ 2 เสร็จแล้ว past simple ช่วงชั้นต่อไปช่วงชั้น present simple present ปัจจุบัน verb ต้องเป็นช่องที่ 1โอเค เพราะฉะนั้น simple จุดเด่นคือมีแค่ประธานกับ verb เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประธานบวก ประธานบวก verb ช่องที่ 1 แค่นั้นเอง ต่อไป future simple future อนาคตใช่ไหมคะ นึกภาพเวลาเรากำลังพูดกับเพื่อน พูดกับใครก็ได้ ภาษาไทยเนี่ย ถ้าเราจะพูดอะไรในอนาคต เราจะใช้คำว่าจะ ใช่ไหม ฉันจะไปกินข้าว กำลังจะไปใช่ไหม ฉันจะไปกินข้าว คือในอนาคตจะไปกินข้าว ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเลย ใช้คำว่าจะเหมือนกัน ซึ่งคำว่าจะในภาษาอังกฤษเนี่ย แปลแล้วมันก็คือคำว่า คำว่าอะไรคะคำว่า will แปลว่าจะใช่ไหม เพราะฉะนั้นโครงสร้างเขาก็เลยจะเป็นประธานบวก will ฉันจะจำเลยนะ ถ้าเห็นคำว่า future เขียน s บวก will รอเลย ประธานบวก will ประธานบวก will จำไปเลยว่าเห็น future สองตัวนี้อยู่ติดกันก่อนไปเลย ประธานบวก will บวก verb infinitive บางโรงเรียนไปสอนว่าเป็น verb ช่องที่ 1 ผิดนะคะ เป็นความรู้ที่ผิดนะคะ อย่าไปจำแบบนั้นนะ เป็นความรู้ที่ส่งต่อกันมาแบบผิดๆ เพราะว่า will เป็น modal verb และกริยาทุกตัวที่ตามหลัง modal verb ต้องเป็นกริยา infinitive เท่านั้น ซึ่งกริยา infinitive ก็คือกริยาต้นฉบับที่ห้ามผันหรือเปลี่ยนรูปใด ๆ เลย ห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed คือห้ามเติมอะไรเลยอ่ะส่วนใหญ่ที่เราสับสนกับ verb ช่องที่1เนี่ย เป็นเพราะว่า verb ช่องที่ 1 กับ verb infinitive บางทีมันก็หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะเขียนเป็น present simple อ่ะ present ช่องที่ 1 simple มีแค่ประธานบวก verb ใช่ไหม ประธานเป็น he แล้วกันอ่ะ he plays เขาเล่น he plays แค่นี้ แต่ถ้าเป็น future simple ปุ๊บ he ประธานบวกอะไรคะ บวก will ประธานบวก will ประธานบวก will ท่องไปเลยนะ ประธานบวก will แล้วค่อย verb infinitive play ต้องห้ามเติม s he will play แค่นี้เลยเห็นไหม หน้าตาคำว่า play เหมือนเดิมเหมือนกันเลย แต่แค่ตัวหนึ่งเติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ อีกตัวหนึ่งไม่ต้องเติม เพราะว่าเป็น verb infinitive infinitive คือห้ามเติมอะไรเลย ห้ามเติม s es ed อะไรก็ตาม ห้ามเติม ซึ่งที่ห้ามจำเป็น verb ช่องที่หนึ่งทำไมจำช่องที่หนึ่งไม่ได้ล่ะคะ ก็จำได้นี่นา แค่ไม่ต้องเติม s es ed ก็จบแล้ว ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากริยาบางตัว รูป infinitive กับรูปช่องที่หนึ่งไม่เหมือนกันก็มี ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกตัว แค่ส่วนใหญ่หน้าตาเหมือน verb หนึ่งเฉยๆ แต่ที่หน้าตาไม่เหมือนก็มี เช่น verb to be ค่ะ verb to be ช่องที่หนึ่งคือ is am are ช่องที่สองคือ was were แต่ถ้าเป็น infinitive ปุ๊บ มันคือ be เฉยๆ ค่ะ เช่น I am good โอ้ฉันเป็นคนดีนะ I'm good ฉันดีอ่ะ อ่ะ นี่เป็น present simple ถ้าเราจะทำให้เป็น future simple ปุ๊บอ่ะ I ประธานบวก will will ไม่ใช่ I will am แล้วนะคะ verb infinitive ต้องเป็น I will be แบบนี้ไง I will be good ฉันจะทำตัวดีๆ นะ ฉันจะเป็นคนดีแบบนี้ เสร็จแล้ว อ่ะ โอเค จบไปแล้ว 3 tense งงๆ1ส่วน3แล้วค่ะทุกคนเร็วมาก 12 tense จบไปแล้ว 3 tense นะคะ คือ simple 4 simple จุดเด่นคือความเรียบง่าย มีแค่ประธานกริยา ถ้าเป็น future อย่าลืมคำว่าจะหรือคำว่า will เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ใน future เนี่ย ภาษาอังกฤษคำว่าจะคือ will ใช่ไหม มันจะมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าจะได้เหมือนกัน คือคำว่า be going to ซึ่ง be นี่ก็คือ verb to be นะคะ ต้องผันตามประธานด้วย อย่าลืมผันนะ be going to ใช้แทนคำว่าจะได้เหมือนกัน แต่ความแตกต่างคือ will เนี่ย ใช้ในกรณีที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน เพิ่งจะคิดสดๆร้อนๆเลยนะตอนที่พูดนะตอนนั้น ส่วน be going to เนี่ย คือวางแผนไว้อยู่แล้ว คิดว่าจะทำอยู่แล้วตั้งแต่แรก เช่น I will go now สมมติ I will go now เออเดี๋ยวจะไปละ เนี่ย จะไปละ ก็คือเพิ่งจะคิดตอนนี้ว่าเออกลับดีกว่า ไม่ได้วางแผนว่าจะกลับ คิดตอนนี้สดๆร้อนๆเลยว่า จะกลับแล้วนะ I will go now ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราพูดว่า I am be เปลี่ยนเป็น am เห็นไหม I am going to visit my grandma next week ฉันจะไปเยี่ยมคุณย่าอาทิตย์หน้า อันนี้คือเราวางแผนว่าจะไปอยู่แล้วตั้งแต่แรก มีการวางแผนไว้ก่อนจะใช้ be going to ถ้าไม่มีการวางแผนไว้ก่อนจะใช้ will แค่นั้นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปดีกว่าเนาะ ต่อไปกันเลย tense ต่อไป continuous continuous เคยดูการ์ตูนไหมคะ เวลาจบตอนการ์ตูนซีรีส์อะไรก็ได้ จบตอนจะขึ้นว่า to be continue แปลว่าโปรดติดตามตอนต่อไปใช่ไหมเออ continuous เนี่ยคล้ายแบบนั้นเลย มันเอาไว้แสดงความต่อเนื่อง continuous คือความต่อเนื่องนะคะ พูดง่ายๆ มันเอาไว้ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ หรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ เออกำลังทำอะไรอยู่กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ แค่นั้นเลย จุดหลักคือคำว่ากำลัง ซึ่ง continuous เนี่ย จุดเด่นของเขา จุดเด่นของสี continuous นะคะ คือ verb ing อ่ะ verb ing แต่ว่า verb ing เนี่ย เขาเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่จะต้องมีผู้ปกครองจูงมือมาด้วยเสมอ ต้องมีผู้ปกครองจูงมือก่อนหน้า ผู้ปกครองของเขาคือ verb to be ค่ะจำไปเลย verb to be จะอยู่คู่กับ verb ing เสมอ อ่ะ มัน โอเค verb to be จะอยู่คู่กับ verb ing เสมอ หมายถึงว่า ing ไม่สามารถอยู่ดีๆโผล่เข้ามาในประโยคได้โดยไม่มี verb to be มาจูงมือก่อนนะคะ ต้องเขาเอาขึ้นหน้าก่อน เอา verb to be ขึ้นหน้าก่อน แล้วค่อยตามหลังด้วย verb ing เท่านั้น โอเค จุดเด่นของ continuous คือ verb ing ซึ่งต้องมี verb to be ข้างหน้าเนาะ อ่ะ มา ดูกัน ประโยคขึ้นต้นด้วยประธานอยู่แล้ว ประธานบวก จะทำ verb ing ใช่ไหม แต่ก่อน ing ต้องมี verb to be ซึ่ง past verb to be ของ past คืออะไรคะ คือ was กับ were แล้วค่อยบวก verb ing ได้แล้วอีกหนึ่ง tense ถ้าเป็น present ล่ะ ไม่ยากเลยขึ้นประธานอยู่แล้วปกติอะ verb to be ของ present คือ is am และ are ถูกไหม is am are แล้วก็บวก verb ing ปกติ อ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็น future อ้าวเจอเขา future future เขียนอะไรรอ ประธานบวก will เจอ future เขียนประธานบวก will รอเลย ประธานบวก will จะเอา verb ing เพราะว่ามันเป็น continuous ใช่ไหม และ verb ing ต้องมี verb to be นำหน้า แต่ future หลัง will ต้องเป็น verb infinitive เท่านั้นจำนะ หลัง will ต้องเป็น verb infinitive เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราเลยใช้คำว่า be ค่ะแล้วค่อยบวก verb ing ไม่ใช่ประธานบวก will บวก is am are หรือ was were นะ ต้องเป็นประธานบวก will บวก be แล้วค่อยตามด้วย verb ing จบไปแล้วอีก 3 tense ครึ่งทางแล้วจุกๆ 6 tense อ่ะ ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะที่ tense perfect สี perfect จุดเด่นของสี perfect นะคะ รู้ไหมทำไมมันถึงเรียกว่า perfect perfect ว่าสมบูรณ์แบบเนาะ เหตุผลที่เขาเรียกมันว่า perfect เป็นเพราะว่า tense นี้อยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง อยู่ทั้ง past ทั้ง present ทั้ง future เลย ส่วนใหญ่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ดำเนินต่อไปในอนาคต เช่น ฉันรักเธอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังรักเธออยู่ แล้วก็จะรักเธอต่อไปในอนาคตด้วย เราก็จะใช้ perfect tense นี่แหละค่ะ อ่ะ จุดเด่นของ perfect นะคะ คือ verb to have verb to have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 ค่ะ ซึ่ง verb to have เนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ มี has have แล้วก็ had ใช่ไหม มี 3 รูปเนาะ โอเค มาดูที่ past กันก่อนเลย past perfect ประธานขึ้นประโยคอยู่แล้ว อ่ะ ประธานบวก has หรือ have หรือ had ดีคะ past อดีตต้องเป็น verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่า had เท่านั้น แล้วค่อยบวก verb 3 ปกติ เสร็จแล้วอีกหนึ่ง ประธานบวก had บวก verb 3 ได้เป็น past perfect ต่อไป present perfect present ใช้ตัวไหนดี has กับ have ได้ใช้ had ไม่ได้ have กับ have has กับ have ขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์เนาะ ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่องเอกพจน์พหูพจน์ กลับไปดูเรื่อง subject verb agreement ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เห็นไหมง่ายจะตาย ต่อไป Future perfect ได้ยิน future เขียนอะไรรอ ประธานบวก will โอเค ประธานบวก will future เนาะอ่ะ ประธานบวก will อ่ะ perfect และ perfect perfect has have หรือ had have ค่ะ เพราะว่าหลัง will ต้องเป็น infinitive infinitive ห้ามเติม s es ed หรืออะไรทั้งนั้น has มันคือ s ถูกไหมมันคือผันตามรูปเอกพจน์ had มันคือการเติม ed ผันตามรูป past tense ก็คือช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นตัว infinitive ตัวสุดท้ายที่เราเหลือก็คือ have have นะคะ แล้วค่อยบวก verb ช่องที่ 3 โอเค perfect เสร็จแล้วอีกหนึ่งสี 9 tense ละ ทวนอีกทีนึง perfect นะคะ จุดเด่นคือ verb to have บวก verb ช่องที่ 3 แล้วเราผัน verb to have ตามช่วงชั้นอีกทีหนึ่ง ตามว่าถ้าเป็น past ต้องเป็นช่อง 2 ใช่ไหม ก็ต้องเป็น had ถ้าเป็น present ต้องเป็นช่อง 1 ก็เป็น has หรือ have ก็ได้ขึ้นอยู่กับประธาน ถ้าเป็น future อย่าลืมเติม will แล้วหลัง will ตามด้วย infinitive เลยเหลือแค่ have ตัวเดียวเท่านั้น โอเค สีสุดท้ายค่ะ perfect continuous perfect continuous นะคะ มันคือการเอา perfect กับ continuous เนี่ย มารวมร่างกันเลย มันคือการเอามาฟิวชั่นกัน แปลงร่างกลายเป็นเซเลอร์มูนอ่ะ ทวนอีกรอบ จุดเด่นของ perfect คืออะไรนะคะ คือ verb to have บวก verb 3 ใช่ไหม แล้วจุดเด่นของ continuous คืออะไรคะ คือ verb to be บวก verb ing ใช่ไหม verb to be บวก verb ing อ่ะ ถ้าใครชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เราเอาตัวสุดท้ายของอันเนี้ยมารวมกับตัวแรกของอันนี้ แบบนี้เลย เอามารวมร่างกัน มันคือการเหมือนคูณไขว้อะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เราคือพวกเดียวกัน <laughs> โอเค มันคือการรวมร่างกันระหว่างตัวสุดท้ายของ perfect กับตัวแรกของ continuous ค่ะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ ประธานขึ้นต้นประโยคเนาะ บวก perfect continuous ใช่ไหม แปลว่า perfect ขึ้นก่อนตามชื่อ perfect continuous อ่ะ verb to have มาก่อน ถ้าเป็นอดีตต้องใช้ had โอเค verb 3 บวก verb to be verb to be คือ is am are was were ถ้าเป็น infinitive ก็คือ be ถ้าเป็นช่องที่ 3 ล่ะ ช่องที่ 3 คือ been ค่ะ เออจำไปเลยนะ verb to be ช่องที่ 3 คือคำว่า been ประธานบวก had บวก been บวก verb ing ปกติเห็นไหม เราแค่เอาตัวสุดท้ายของ perfect มารวมกับตัวแรกของ continuous แค่นั้นเอง ตัวที่เหลือคือดึงลงมาใส่ได้เลยปกติ มาดูอีกอันนึง มา เมื่อกี้ past คราวนี้ช่วงชั้น present บ้าง ประธานขึ้นต้นประโยค present ใช้ has หรือ have ขึ้นอยู่กับประธาน บวก been บวก verb ing เห็นไหมไม่ยากเลย คล้ายกันมาก ๆ อันสุดท้ายค่ะ ประธานบวก บวกอะไร บวก will อ่ะเกือบโดนหลอกแล้ว ประธานบวก will นะคะ future ไง future ประธานบวก will รอเลย future ประธานบวก will ประธานบวก will will ตามหลังด้วย infinitive ก็คือคำว่า have บวก been บวก verb ing เสร็จแล้วค่ะ 3 tense สุดท้ายของเราเป็น 12 tense ทั้งหมดจำได้ ทวนกันอีกรอบหนึ่งเร็วๆนะคะ สี simple จุดเด่นก็คือความเรียบง่าย มีแค่ประธานกริยาจบ past อดีตต้องเป็นช่องที่ 2 present ปัจจุบันช่องที่ 1 future ประธานบวก will ตามหลังด้วย infinitive continuous ความต่อเนื่อง จุดเด่นคือ ing แต่ ing จะต้องมี verb to be นำหน้าเสมอ verb to be past ก็คือ was were verb to be present คือ is am are verb to be future คือ be เฉยๆ อ่ะ perfect อยู่ในทุกยุคทุกสมัยใช่ไหม อดีตปัจจุบันอนาคตเลย perfect จุดเด่นคือ verb to have บวก verb ช่องที่ 3 ถ้าเป็นอดีตใช้ had present ใช้ has have future ใช้ have infinitive หลัง will เนาะ perfect continuous จุดเด่นคือเอา perfect กับ continuous มายำรวมกัน เอา verb ช่องที่ 3 ของ perfect มารวมร่างกับ verb to be ของ continuous กลายเป็นคำว่า been นี่กลายเป็นคำว่า been เอาตัวหลังนี้กับตัวแรกนี้มารวมกัน ประธานบวกถ้าเป็น past ใช้ had บวก been บวก verb ing present ประธานบวก has have บวก been บวก verb ing future ประธานบวก will future ประธานบวก will บวก have บวก been บวก verb ing ให้เราจำจุดเด่นของแต่ละสีให้ได้นะคะ ถ้าจำจุดเด่นของแต่ละสีได้ เราจะเขียนตารางแบบนี้ได้เลย โดยไม่ต้องท่องมาก่อน จุดเด่น simple ง่ายๆ ประธานกริยา continuous ต้องมี ing ก่อนหน้า ing ต้องมี verb to be perfect จะต้องมี verb to have บวก verb ช่องที่ 3 perfect con เอา perfect กับ con มารวมกันถ้าเราจำหนึ่งช่อง พี่ท้าเลย ถ้าเราจำหนึ่งช่องได้ จะจำช่องไหนก็ได้ past ก็ได้ present ก็ได้ future ก็ได้ ถ้าเราจำหนึ่งช่องได้ อีกสองช่องข้างๆ จะจำได้เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะมันหน้าตาเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยน verb เฉยๆ เปลี่ยนกริยา เปลี่ยนช่องกริยาเฉยๆ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 เติม will infinitive แค่นั้นเลย ที่เหลือโครงสร้างมันเหมือนกันเลยเห็นไหมคะเนี่ย เปลี่ยนแค่ have เห็นไหม เปลี่ยนแค่ตรงนี้แค่นั้นเลย อันนี้ใส่ will ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็น infinitive แค่นั้นเลย เปลี่ยนแค่ตรงนี้ ไปจำสักช่องหนึ่งและช่องที่เหลือเราจะจำได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็เรียนรวมทุก tense 12 tense และเทคนิคการจำไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแต่ละ tense เนี่ยมันใช้ยังไงแบบละเอียดเลยวิธีการทำเป็นปฏิเสธ วิธีการทำเป็นประโยคคำถาม ให้ไปดูในคลิปอื่นๆได้เลย แล้วถ้าใครสนใจที่จะเรียนเพิ่มเติมกับพี่อุ้มนะคะ ส่วนตัวหรือออนไลน์ก็ได้ อยากตะลุยโจทย์กันมากกว่านี้ เห็นตัวอย่างกันลึกกว่านี้ ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งช่องทางการติดต่อไปให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับความตั้งใจเรียนในวันนี้ค่ะ ขอให้สอบได้กันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ฟรีได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย